สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 28 เมษายนว่าถึงตลาดเวลา 6:50 นะคะ สายแล้วค่ะ เริ่มดูกันเลยนะคะกะหล่ำ20 ลุย 25 ผักกาดหอม 25 ค่ะ เห็ดรวม 20 เห็ดถ้วยเห็ดเข็มแพ็คละ 10 บาทนะคะ ต้นหอมวันนี้แพงค่ะ 120 ลุยอันนี้เป็นเบอร์รองหน่อยนะคะ ติดเหลืองกิโลกรัมละ 20 บาทคะน้าเป็นกรัม 10 บาท กระชายกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดเข็มเบอร์รองนะคะ 2 แพ็ค 10 บาทค่ะ หอมใหญ่ 25 มะเขือเทศทอ 25 มะนาวใบสวยนะคะ ใบละ 6 บาท อันนี้มะม่วงเขียวเสวยค่ะ กิโลกรัม 25 มะเขือเทศทอก็ 25 แตงกวา 20 คะน้าเจ้านี้แพงนะคะ ต้นเล็ก 45 ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยกิโลกรัมละ 35 บาท แต่สวยค่ะ พริกแดง 60 บาท มะระขี้นก 20 มะเขือเทศทอ 25 แตงกวา 20 มะเขือเปราะ 35 มะระ มะละกอ ไชเท้า บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 25 บาทนะคะ ผักบุ้งไทย 3 กรัม 20 กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 25 บาท โหระพา 20 ผักชี 120 กะเพรา 30 ใบแมงลัก 35 ชีฝรั่ง 60 ต้นหอมร้านนี้ 100 ตั้งโอ 60 กวางตุ้งกิโลกรัมละ 25 บาท พริกแดง 55 กระเทียมจีน 60 ผักกาดหอม 35 มะนาวร้านนี้ 7 บาทนะคะ กะหล่ำหัวใจ 25 กะหล่ำเบอร์รอง 12 บาท ผักบุ้งไทยยกถุง 100 แตงร้านเบอร์รอง 40 พริกแดงร้านนี้ 50 พริกเขียว 55 อันนี้ก็มะม่วงเขียวเสวยนะคะ มี 15 บาท 20 บาท มะขามเปียกกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือเทศท้อเบอร์รอง 15 บาท มะเขือเทศสีดา 16 บาท มะเขือเทศท้อเบอร์สวย 20 บาท หอมใหญ่ 23 หอมยำ 20 มันฝรั่ง 20 กระชายกิโลกรัมละ 30 นะคะ ผักบุ้งจีนยกมัด 60 บาท ผักชีกิโลกรัมละ 70 ชีจีนนะคะ ขแหนงกิโลกรัมละ 35 บาท อันนี้สวยๆเลยนะคะ ฟักทองเป็นลูกค่ะ ลูกละ 20 บาท มะระกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือยาวก็ 20 บาท คะน้าร้านนี้กิโลกรัมละ 20 บาท อันนี้เป็นแตงกลางเบอร์รองนะคะ กิโลกรัมละ 10 บาท ผักบุ้งจีนสวยๆค่ะ กิโลกรัมละ 15 บาท โหระพา 20 อันนี้เป็นแตงร้านลูกเล็กนะคะ 10 บาท มะระเบอร์รอง 10 บาท คะน้า 20 ตั้งโอ 50 ผักชี 100 บาท แครอท 16 มะม่วง 16 มะละกอยกถุง 200 แครอทร้านนี้ 18 มะเขือพวงเด็ด 100 พริกสวนเชียงใหม่ 60 พริกแดง 50 มะเขือเทศท้อ 12 สีดา 16 พริกเขียว 55 กะเหรี่ยง 80 พริกสวน 80 พริกเขียวพริกแดง 50 บาท ผักกาดสร้อย 40 ไชเท้า 10 บาท บวบหอม 20 ผักกวางตุ้งกิโลกรัมละ 15 บาท ขิงเบอร์รอง 25 มะม่วงน้ำไม้ดิบ 12 บาท ตะไคร้กิโลกรัมละ 35 บาท มะเขือเทศท้อสีดากิโลกรัมละ 12 บาท แตงร้านยกถุง 50 บาท 10 กิโลกรัมนะคะ ใบแมงลักเป็นกำ 5 บาท สะระแหน่ 40 บาท โหระพาร้านนี้กิโลกรัมละ 10 บาทนะคะ ผักชีจีนเบอร์รองกิโลกรัมละ 50 บาท ผักชีฝรั่ง 80 คะน้า 10 บาทนะคะร้านนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ราคาผักเช้านี้หลังจากที่เว้นกันไป 2 วัน รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมาม่า เพื่อที่ได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลงนะคะ หรือจะพูดคุยกันใต้คลิป บางคนก็อาจจะติหรือว่าเสนอแนะอะไรมาม่าได้รับฟังได้ตลอดนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ